TheGlobalFight.
You are watching the Global Fight Champion Challenge live from Max Muay Thai Stadium in Thailand. And now a moment that you have been waiting for, the fifty-four kilogram Champion Challenge and the Buriram City Derby. คุณกำลังชมศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge ถ่ายทอดสดตรงจากสนาม Max Muay Thai Stadium ในพัทยา ตอนนี้เราเดินทางมาถึงช่วงเวลาสำคัญของรายการครับ กับศึกกระชากแชมป์รุ่นพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบสี่ กิโลกรัม และเป็นเดอร์บี้แมตช์เมืองบุรีรัมย์นะครับ ผู้ท้าชิงในมุมน้ำเงินครับ ตัวแทนนักชกจากค่ายอชนะชัย Introducing our challenger, he fighting out of the blue corner, training out of อชนะชัย Gym. He holds a professional record of fifty-five fights and thirty-four victories. Ladies and gentlemen, please welcome ตะวันรุ่งอชนะชัย
The Global Fight.
Welcoming your challenger, fighting out of the blue corner. He comes from Buriram Province, training out of All Shanachai Gym. thirty-four wins, five draws, and sixteen losses. Let's see for ตะวันรุ่งอชนะชัย และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับเป็น The Global Fight Champion รุ่นพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบสี่ กิโลกรัม ตัวแทนนักชกจากค่ายลูกหลวงปู่อุดม And his opponent in the red corner is the fifty-four kilogram Global Fight Champion, training out of ลูกหลวงปู่อุดม Gym with professional records of twenty-two fights and thirteen victories. Ladies and gentlemen, please welcome เพชรโกยชัยลูกหลวงปู่อุดม
The Global Fight.
And entering the ring right now is the fifty-four kilogram Global Fight Champion, representing Buriram Province, training out of Lu Luang Pu Udom Gym. thirteen wins and nine losses. Let's see for เพชรโกยชัยลูกหลวงปู่อุดม
โอ้โห ท่านผู้ชมครับ เมื่อสักครู่นี้เนี่ย ปาน้อยสจเล็กเมืองสวงเอาชนะน็อกเหยี่ยวดำชอชชัยไปเพียงยกแรก ใช้เวลาไปเพียงแค่ สามสิบ วินาทีครับ โอ้เมื่อสักครู่นี้พี่น้อยเดินไปดูอาการครับ เหยี่ยวดำเนี่ยจมูกฉีกเลยครับ
จมูกฉีกแล้วก็มีการฟันโยกเล็กน้อยครับแหมนี่ครับพิษสงแม่ไม้มวยไทยคุณจิ้ง
คือจากภาพช้าหรือจากมุมกล้องเนี่ยอาจจะเห็นไม่ชัด แต่ว่า นักมวยครับ บ่งบอกได้ชัดเจนครับ มีฟันเนี่ยโยก
<laughs> ครับผม
กับจมูกฉีกครับ โอ้โห นี่แหละครับความอันตรายของศิลปะแม่ไม้มวยไทยอ่ะท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงคู่ ป้องกันตำแหน่งแชมป์เลยครับ พิกัด ห้าสิบสี่ กิโลกรัมครับแชมป์ของทางด้านเพชรโกยชัยลูกหลวงปู่อุดม จะอยู่ที่เอวหรือว่าจะถูกกระชากออกไปเดี๋ยวลุ้นกันครับเพราะว่าคู่นี้นั้นเป็นดาร์บี้แมตช์เมืองบุรีรัมย์ด้วยกันครับ เข็มขัดเนี่ยแน่นอนครับอยู่ที่บุรีรัมย์ครับแต่ว่าจะอยู่ที่ใครเท่านั้นเองครับธนตะวันรุ่งครับผู้ท้าชิงครับ ชื่อจริงชื่อนายสุรวุฒิยงทวีครับวัยสิบเจ็ดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับสามฟอร์มหลังที่นี่เนี่ยไม่แพ้ใครเลยและชนะรวดมาด้วยครับจากสังกัดค่ายมวยอชนะชัยครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงเจ้าของตำแหน่งแชมป์คนปัจจุบันครับเพชรโกยชัยลูกหลวงปู่ดมครับ นายกิติพงศ์โกยชัยครับวัยสิบห้าปีครับจากบ้านกรวดบุรีรัมย์ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรครับสามฟอร์มหลังชนะสองแพ้หนึ่ง จากลูกหลวงปู่อุดมครับซึ่งเข็มขัดเส้นนี้ ก็เพิ่งได้มาเมื่อเดือนก่อนเลยครับด้วยการเอาชนะน็อกโอเล่ดงจิตเมืองนนท์เอาไว้ คิวถี่เลยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เด็กจากบุรีรัมย์ทั้งคู่ครับ แชมป์จะอยู่ที่ใครจะอยู่ที่เดิมหรือจะไปที่ใหม่เอาละครับยกที่หนึ่งครับ
ตะวันโลกเนี่ยกระแทกยับทักทายไปก่อนครับ ด้านเพชรโกชัยก็ พยักหน้าบอกยียวนบอกไม่เท่าไหร่ครับท้าทายไปในตัวคนเดียวจริง
เล่นไปที่ฐานล่าง เจอขวาของทางด้านเพชรโกยชัยครับ นะครับตะวันรุ่งเบียดเข้ามาปักงัดด้วยศอกก่อนครับ เห็นนักชกรุ่นพี่ใช้ศอกแล้วว่าบิวดีฮะงัดมาสู้บ้างครับทางด้านเจ้าตะวันรุ่ง
นี่ครับจะเรียกเลือดคู่ชกมาก่อนครับตะวันรุ่งเรียกความมั่นใจมาก่อน เพชรโกชัยก็ลักษณะท่าทางก็ไม่ได้ตกใจกลัวครับถือว่าตัวเองก็ดีกรีแชมป์อยู่แล้ว จับในมัดมาเพชรโกยชัย ใช้เวลาคุยไปหน่อยครับกรรมการแยกออกมาก่อน
ถึงแม้ว่าจะเป็นนักชกรุ่นน้องนะครับแต่ว่าไม่ได้เกรงศักดิ์ศรีครับเพราะว่าตัวเองนั้นมีดีกรีถึงแชมป์ครับ ขยับเข้ามาขยับมาจับเลยครับทางด้านตะวันรุ่งตีด้วยขวาเพชรโกยชัยยัดคืน แล้วงัดด้วยศอกขวาครับทางด้านเพชรโกยชัย แต่ว่าดูจังหวะก้าวแทงของทางด้านเจ้าตะวันรุ่งครับ
มีหมัดแล้วก็มีศอกมาเติมครับอาวุธคล้ายๆกันใครจะจัดจังหวะได้ดีกว่ากันครับมวยคู่นี้ มุมแดงนี่ก็มีคุณสอดสิงห์ครับหรือว่าอาจารย์สอดหมื่นตะลุงครับ มาสอนที่มุมนักมวยเก่าคือสอดสิงห์จรัชดากรครับ ลูกศิษย์ของครูกึงครับ
แทงซ้ายวางขวา นี่ครับตะวันรุ่งต้นเกมทำได้นะครับ แต่ยังครับเกมมันต้องวัดกันยาวๆอะไรครับมีศอกขวางัดคืนมาบ้างครับจากทางด้านเจ้าของแชมป์ครับ
เอาละครับจังหวะสับสนเมื่อสักครู่นี้โหนกแก้มขวาครับทางด้านเพชรโกชัยมีตำหนิจนได้คุณเดชจิ้ง
เอา
แตกแล้วครับ
โอ้ยยุ่งแล้ว แต่ว่าของแบบนี้ไกลหัวใจครับกาดสูงไว้ก่อนครับ วางด้วยแข้งขวาครับเพชรโกยชัยขยับอัดด้วยแข้งอีกทีเกี่ยวได้คืนเลยครับตะวันรุ่งแม่ขอทีเดียวครับแล้วงัดอีกที ตามด้วยศอกครับแล้ววงในขวางหน้าตะวันรุ่งตีด้วยขวาเพชรโกยชัยต้องตั้งกำแพงเอาไว้ก่อนครับ
สามคู่ที่ผ่านมาในถึงคู่นี้ก็ยังแตกครับ มีแผลแตกจนได้ครับเพชรโกยชัยแต่ไม่เป็นไรครับยังไกลหัวใจต่อยมันหนึ่งสองแล้วคล้องบนครับเพชรโกยชัย
กดไว้ตีด้วยซ้ายตะวันรุ่งแต่ว่าเพชรโกยชัยเนี่ยพูดถึงวงในเนี่ยก็ไม่ได้กลัวแล้วครับ เหนียวครับ
นี่ครับก็ทีมงานสิงห์นวอาวุธครับประเภทสู้เกินร้อยอยู่แล้วครับเดินหน้าเข้าไปหามีแข้งขวาขึ้นมาจากตะวันรุ่ง
เบียดเข้ามาแหม่นี่ครับ ได้แผลก็จริงพี่น้อยแต่ว่าเลือดเนี่ยไม่ไหลครับ เป็นปริปริออกมาเท่านั้นครับเอาละครับเบิ้ลแข้งจับในอีกทีตีไหมง้างตีด้วยขวาครับเพชรโกยชัยมาแล้วครับ เอาคืนครับเลือดมันร้อนครับเด็กวัยรุ่นครับพี่น้อยครับ
นี่แหละครับ <laughs> พอโดนแล้วเร่งเครื่องขึ้นมาครับเป็นโกยชัยอยากให้เข็มขัดอยู่กับตัวเองก็ต้องเอาชนะให้ได้ครับ
มัดอีกที แล้วกดเอาไว้ครับ นะครับ งัดด้วยศอกส่งท้ายด้วยแข้งครับหมดยกที่หนึ่งครับ
The Global Fight.
โอ้โหนี่ครับตะวันรุ่งอชนะชัยครับ ผู้ท้าชิง โอ้และนี่ครับเล่นงานทางด้านเจ้าแชมป์ครับ นั่นคือเพชรโกยชัย เปลือกตาอ่าเป็นบริเวณโหนกแก้มขวาครับ เฉือนเข้าไปแต่ว่ายังดีที่บาดแผลนั้นเนี่ยไม่ได้เรียกเลือดเท่าไหร่ครับนี่ครับเป็นทัดมาลาลูกนี้แหละครับ งัดเข้าไปครับโอ้โหเต็มโหนกแก้มเลยครับเอาละครับ มาตามกันต่อครับการป้องกันตำแหน่งแชมป์พิกัดห้าสิบสี่กิโลกรัม ของอะไรครับทางด้านเจ้าตะวันรุ่งพยายามจะบิดเอาแม่เสียท่าให้ก่อนครับ
นี่นะครับใช้เหลี่ยมตัวมาช่วยครับตะวันรุ่งกระชากทีเดียวล้มตึงครับเพชรโกยชัยอ้าวเตะขวามา ตะวันรุ่งอ้าวแล้วตรงนี้ไปเข้ามวยรวมครับโดนเพชรโกยชัยรัดได้พาเขาจะเด้งเข้าขวาเข้ามาครับเพชรโกยชัย
มาถ้าวัดกันที่วงในเนี่ยต้องบอกว่าได้เสียเลยครับเพราะว่าทางด้านเจ้าเพชรโกยชัยไม่กลัวครับ
นี่ครับเป็นมวยที่เรียกว่าเครื่องดีเซลครับเพชรโกยชัยวิ่งมากยกก็เลี่ยงแรงปลายดีครับอ้าวรับเสียบขวามาจากเพชรโกยชัยครับ เริ่มเน้นเริ่มเค้นได้เหมือนกัน
โยกเข้าหาเพชรโกยชัยวางด้วยแข้งครับตะวันรุ่งพยายามจะเบียด อ้าวดึงแล้วคืนอ้าวก็เก็บได้ครับแม่ มั่นใจเหมือนกันครับทางด้านเพชรโกยชัยเอาละครับตะวันรุ่งรัดเอว แล้วพยายามจะบิดทิ้งครับ
หักทิ้งไปครับทางด้านตะวันรุ่งกรรมการรีบงัดครับลุกมาเร็วๆครับมาลุยกันต่อ
หักล้มเนี่ยอาจจะไม่ได้แต้มครับแต่ตัดแรงครับเสียบขวาเข้ามาก่อนครับทางด้านเพชรโกยชัยอ่ะแล้วเด้งตี โอ้ทางด้านเจ้าตะวันรุ่งขึ้นบนไม่ได้พี่น้อยได้แต่รัดเอวครับตอนนี้
นี่นะครับความบนไม่ได้ก็ลำบากครับทางด้านตะวันรุ่งเพชรโกยชัยเล่นเกมขึ้นมาครับเตะขวาเข้าไปตะวันรุ่งสาดแข้งขวาโต้คืน
นะครับแทงเข้ามาตะวันรุ่งรัดแล้วตีครับ ตีด้วยขวาเจอสวนโอ้ยังคงนัวเนียกันอยู่ครับ
โอ้นี่แหละครับยังคงสนุกครับมวยคู่นี้คุณทีผมที ตะวันรุ่งเตะขวาเพชรโกชัยต่อยขวาแล้วคล้องเอาไว้ครับป้ายหน้าเอาไว้ตีไม่ทันครับ
ได้เหลี่ยมได้ทรงเลยครับจังหวะขวางหน้าของทางด้านเพชรโกยชัย ไม่ขืนเลยครับเอาละครับบิดเข้ามาเสียบอีกไม้ขวางไว้ก่อนตีด้วยขวาครับทางด้านเพชรโกยชัย ตะวันรุ่งต้องพลิกกลับมาแทงโต้แล้วพับคาครับ
นี่ครับต้องใช้วิธีขวางครับทางด้านตะวันรุ่ง แทงไปแทงมาในเพชรโกชัยไม่กลัวครับ
ขวาเข้ามาก่อนเจอสวนครับอัดด้วยศอก แม่ตะวันรุ่ง ของหนักเนี่ยมาแล้วเหมือนกัน มาครับขย่มตีแม่เพชรโกยชัยบีดมาเทคืนได้ครับ
เอาละใช้ความแกร่งเพชรโกยชัยเบียดไปปะทะไปนี่กระชากล้มไปอีกครับเพชรโกยชัยเอาละครับยิ่งชกยิ่งแรงครับนักชกเจ้าของตำแหน่ง
โอ้โหดูครับ มาครับตีด้วยซ้ายเพชรโกยชัยบิดมาเด้งด้วยขวาตะวันรุ่งก็พยายามจะแลกอยู่ตลอดครับ
เอาละครับมวยคู่นี้ยังลุ้นมีลุ้นมีสนุกสนานต่อครับเตะขวามาจากตะวันตะวันเพชรโกชัยจับในตะวันรุ่งเสียบขวาโต้
นะครับแล้วนี่ครับโอ้อัดเด้งคาเชือกเลยครับยังครับแต่ยังครับยังตัดสินอะไรไม่ได้ครับ
เดินหน้าต่อครับเพชรโกชัยเตะขวาเข้ามาตะวันรุ่งพยายามบวกศอกเสียบขวาแล้วขวางเอาไว้ครับตะวันรุ่งเอาละเริ่มจะโชว์ความเก่าครับ
โอ้โหแงะครับต้องแงะฮะ เดี๋ยวเขาหาใหม่วางด้วยแข้งขวาวางอีกทีหลุด ตะวันรุ่งรอจับจังหวะนี่ครับดักครับแต่ว่าถูกชาร์จแล้วครับ โอ้โหแทงได้แทงไม่ได้แกขยันยกครับ หมดยกที่สองครับ
The Global Fight.
มาเลยครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับการป้องกันตำแหน่งแชมป์วันนี้ไม่ง่าย เพราะว่าตัวเองนั้นได้แผลแตกมาตั้งแต่ยกแรกครับสำหรับธนาเพชรโกยชัยส่วนผู้ท้าชิงอย่างตะวันรุ่งก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับ นี่ครับวางแข้งมาสวนเลยครับธนาเพชรโกยชัยแล้วตะวันรุ่งสับเข้าไปครับ แกมีศอกขู่อยู่ตลอดครับ วางแข้งขวาเข้ามาอีกทีครับธนาเพชรโกยชัย หากเสมอกันในสามยกครับท่านผู้ชมครับต้องต่อเวลา sudden death ครับ เดี๋ยวดูว่าจะต้องถึงขั้นนั้นหรือไม่หรือจะจบในสามยก ไปลุ้นกันต่อครับ
กระชับมายกสุดท้ายครับคล้องในทันทีครับมั่นใจในเพลงเขาครับต่างฝ่ายต่างก็มั่นใจตัวเองนี่เพลงเขาไม่เป็นสองรองใคร
ถัดมาลาดักอีกครั้งครับพยายามจะย้ำเข้าที่บาดแผลแต่ว่าถูกทางด้านเพชรโกยชัยอุ้มตีครับ
นี่นะครับผิดถูกไม่ว่าครับแกยกไปก่อนครับเพชรโกยชัยลูกขยันนี่เป็นเลิศครับอาลูกนี้ไปชนเข่าเหมือนกันเพชรโกยชัยตะวันรุ่งพลิกออกข้างกดลงมาอ้าวเพชรโกยชัยชิงเสียบก่อน
เอามาจังหวะจะตีถูกตัดล่างโอ้เสียหลักล้มไปจับกบครับทางด้านเพชรโกยชัยนะครับขวาอีกครั้ง ตะวันรุ่งรัดเอวบิด เทลงไปก่อนครับ
เอาละครับกระชากลงไปเพชรโกยชัยมา ทำท่าจะเกี่ยวเชือกลุกขึ้นมาครับเพชรโกยชัยเอาละครับเจอลูกแบบนี้ทำยังไงดี
กรรมการเตือนนะครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้เป็นการขัดขาครับ โอ้เตือนไปที่ทางด้านตะวันรุ่งครับ
เอาครับหรือว่าลูกฟาวครับเอาละครับแม็กวันนี้แม่นกติกาคุณหลีจิ้ง เอาต้องสู้กันแฟร์ๆไปเลยครับ
ครับเตะขวาต่อยขวาตะวันรุ่งง้างถูกง้างแม่ง้างได้แต่ไม่ทำอะไรถูกตีเลยครับ
ได้มาคนละดอกครับวงในเสียบมาคนละจึกคนละจากครับเอาละครับเพชรโกยชัยเดินหน้าลุยต่อกระโจนกลับมาโดนศอกบวกมา
แล้วแซะเลยครับเริ่มแซะเริ่มตีทางด้านเพชรโกยชัยตีอย่างต่อเนื่องครับ
ครับมาว่ากันต่อครับประสานแข้งคนละจังหวะ เดินหน้าขวาในครับเพชรโกยชัยแต่ว่าลุงก็ล็อกในสู้ครับบิดไปกระชากไปยังตีไม่ชัดเจน
เอา ทางด้านเพชรโกยชัยรอจังหวะตะวันรุ่งวางแข้งนี่ครับเตะนำแล้วจับตามจับมาได้แล้วตีด้วยขวา เริ่มจะนิ่งครับเริ่มจะยอมรับครับ
โอ้โหเวลาโดนแล้วไม่ขืนแม่แข็งขันนี่ยังไงครับทางด้านตะวันรุ่งเอาละครับเจอไปไหนไปด้วยแบบนี้ก็คืนลำบากครับตะวันรุ่งต้องเล่นกันขึ้นมาบ้างแล้วครับตอนนี้
เอาละครับ กลับกลายเป็นทางด้านเจ้าของแชมป์เนี่ยบุกต่อครับวางขวาเข้ามา ทางด้านตะวันรุ่งเนี่ย
อยู่ที่ท่าทรหดครับเอาละครับ
มีศอกคอยขู่ตลอดนะครับสำหรับทางด้านนักชกในมุมน้ำเงิน
แรงดีไม่มีตกครับตะวันรุ่งเพชรโกยชัยยังไงครับตอนนี้เตะขวามาไม่ได้โดนคืนมาหนักๆครับ
เบียดเข้าหาอีกทีชาร์จนะครับเสียบเสียบ โอ้ชักจะแผ่วครับสำหรับตะวันรุ่งครับ
ไปยืนตัวตรงรับข่าวแบบนี้ก็ดูไม่งามครับตะวันรุ่งแหมเก๋ามาจากไหนออกอาการแบบนี้ก็ดูไม่ดีเหมือนกันครับ
ไปแล้วจับขวางไว้เลยครับ ปาดหน้าขวางหน้าไว้ครับสำหรับทางด้านเพชรโกยชัย แยกออกมาสามสิบวินาทีสุดท้ายครับ
ครับมาลุยกันต่อครับอู้แทงขวาลูกนี้บวกมัดบวกบักขวาคู่อ่าครับตะวันรุ่งฮ่าก็ยังสนุกครับเพชรโกยชัยต้องฮึดขึ้นมาครับในช่วงปลายยกสุดท้าย
กระฉับกระเฉงครับแล้วไม่ตกเลยครับแรงของทางด้านเจ้าของแชมป์ครับวันนี้ก็ถือว่าเตรียมตัวมาดีครับ นะครับแยกออกมาแยกออกมา
เพชรโกยชัยแรงตลอดแต่วันรุ่งนี่นานๆมาทีครับเอาละครับ อยู่ในช่วงปลายยกสุดท้ายคนเดียวจริง
และครบสามยกครับ โอ้โหนี่ครับชูไม้ชูมือมั่นใจเลยครับทางด้านเพชรโกยชัยลูกหลวงปู่อุดมครับเจ้าของตำแหน่งแชมป์คนปัจจุบัน แม่ส่วนทางด้านผู้ท้าชิงครับ โอ้เจอบี้เจอบทครับ ดูครับจังหวะก้าวเข้ามาแทงซัดด้วยขวาโต้เลยครับทางด้านเพชรโกยชัย แลกเบียดกันได้เร้าใจเหลือเกินครับ นี่ครับจังหวะทัดมาลาวางขวาดึงได้เพชรโกยชัยซัดโต้เข้าไปอีกครับ โอ้สนุกครับท่านผู้ชมครับแต่ต้องต้องลุ้นกันว่าแชมป์พิกัด ห้าสิบสี่ กิโลกรัมของ The Global Fight Champion Challenge วันนี้จะอยู่ที่ใครแต่ที่แน่นอนครับอยู่บุรีรัมย์แน่ไปบนเวทีครับ
หลังจากผ่านไป สาม ยกช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน Before we go to the judges' decision, let's check out the bonus round.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No bonus Max มวยไทย Facebook Page
And after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner เพชรโกยชัย ลูกหลวงปู่อุดม ลำดับนี้ครับขอเรียนเชิญคุณสุภชินเงินบำรุงหนึ่งในโปรโมเตอร์ของสนาม Max มวยไทยขึ้นมามอบเข็มขัดแชมป์บนเวทีครับ Ladies and gentlemen, please welcome Mister สุภชินเงินบำรุง one of our promoter. He will present the fifty-four kilogram Global Fight Champion belt to the red corner เพชรโกยชัยลูกหลวงปู่ อุดม
The Global Fight.